เรือรบสองลำกำลังจุดประกายความขัดแย้งใหม่ในเอเชียและครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นรอบใหม่ เมื่อวันเสาร์ที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่อาจดูเหมือนการเดินเรือธรรมดากลับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทางการเมืองระหว่างประเทศเมื่อรัฐบาลจีนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อการที่เรือรบจากแคนาดาและออสเตรเลียเดินทางผ่านช่องแคบไต้หวัน แต่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนกองทัพจีนไม่ได้เพียงแค่ประณามการกระทำนี้แต่ยังสั่งการติดตามและส่งคำเตือนอย่างเป็นทางการต่อเรือฟริเกตวิลเดอร์ควิเบก ที่สังกัดกองทัพแคนาดาพร้อมกับเรือพิฆาตบริสเบนของกองทัพออสเตรเลียที่กล้าหาญพอที่จะท้าทายสิ่งที่จีนถือว่าเป็นเขตต้องห้าม สิ่งที่น่าสนใจคือกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนไม่ได้ใช้คำพูดอ่อนโยนแต่กลับออกแถลงการที่เต็มไปด้วยความเข้มงวดโดยระบุชัดเจนว่าการปรากฏตัวของเรือรบทั้งสองลำนี้สร้างความป่วนป่ายและความไม่สงบสุขในภูมิภาคมากไปกว่านั้นทางการจีนยังเตือนว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่บิดเบือนและเพิ่มระดับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยให้กับทั้งภูมิภาค แต่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามทางฝั่งแคนาดากลับใช้กลยุทธ์เงียบเป็นทองโดยไม่ออกมาแสดงจุดยืนหรือให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับแผนการเดินเรือในปัจจุบันอย่างไรก็ตามแคนาดาได้เปิดเผยว่าเรือวิลเดอร์ควิเบกกำลังปฏิบัติหน้าที่ภายใต้โครงการ Operation Horizon ซึ่งเป็นภารกิจทางทหารที่แคนาดาอ้างว่ามีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยขณะนี้เรือลำดังกล่าวกำลังปฏิบัติการในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์และเพิ่งเข้าร่วมการซ้อมรบเพื่อรักษาเสรีภาพในการเดินเรือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทว่านี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจไต้หวันซึ่งอยู่ตรงกลางของความขัดแย้งนี้กลับแสดงบทบาทของผู้เฝ้าระวังโดยกระทรวงกลาโหมไต้หวันประกาศว่าได้ทำการเฝ้าติดตามสถานการณ์ในช่องแคบอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาและได้สั่งการให้กองกำลังทางอากาศและเรือรบออกไปรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของเส้นทางการเดินเรือนี้ แต่นี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียวกองทัพสหรัฐอเมริกาและเรือรบจากประเทศพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นแคนาดาอังกฤษหรือฝรั่งเศสมักจะเดินทางผ่านเส้นทางน้ำนี้อย่างสม่ำเสมอเดือนละครั้งโดยใช้เหตุผลว่าเป็นน่านน้ำสากลที่ทุกชาติมีสิทธิ์เดินเรือผ่านซึ่งจุดยืนนี้สอดคล้องกับแนวคิดของรัฐบาลไต้หวัน ทว่าจีนกลับมองเรื่องนี้ในมุมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงโดยถือว่าเส้นทางน้ำยุทธศาสตร์ที่สำคัญนี้เป็นส่วนหนึ่งของน่านน้ำจีนไม่ใช่น่านน้ำสากลแต่อย่างใด และนี่คือส่วนที่น่ากังวลที่สุดตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาจีนได้เพิ่มแรงกดดันทางทหารต่อไต้หวันอย่างต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นรวมถึงการจัดการซ้อมรบขนาดใหญ่ใกล้เกาะไต้หวันเป็นประจำซึ่งทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเราอาจกำลังเข้าสู่จุดที่ไม่มีทางกลับแล้วหรือไม่ คำถามที่น่าสนใจคือ การเดินเรือผ่านช่องแคบไต้หวันของประเทศพันธมิตรครั้งนี้เป็นเพียงการรักษาสิทธิในการเดินเรือตามกฎหมายระหว่างประเทศ หรือเป็นการยั่วยุที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่านี้ และที่สำคัญหากสถานการณ์นี้บานปลายภูมิภาคเอเชียจะเผชิญหน้ากับสงครามเย็นรอบใหม่หรือไม่ คุณคิดว่าอย่างไร การกระทำของแคนาดาและออสเตรเลียเป็นการปกป้องเสรีภาพในการเดินเรือหรือเป็นการยั่วยุที่ไม่จำเป็น แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย